โอ้ย ขอบคุณค่ะ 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 ไปไสลูกหล่า เบิ่งนี่แม่พาเอฟของแหน่ เบิ่ง เอ้า ผู้ใดโทรมาเนาะบัดนี้ อ้าว ยายน้อยโทรมา ฮัลโหล ว่าจั่งใด อยู่บ้านนี่แหล้ว อยู่ผู้เดียวนี่ สิไปไส สิไปเมือง เอ้า หลานเจ้าเด้ เจ้าคือบ่ชวนมัน มันบ่อยู่ โอ้ สิให้ข้อยไปเป็นหมู่ซั่นบ่ อ๋อ ไปโดนบ่นี่นะ จ้า จ้า โอเคซั่นน่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวข้อยไปหาอยู่บ้าน จ้า จ้า โอเค โอเค ไปล่ะเฮา อ้าว อีแม่บ่อยู่บ้าน สิไปอยู่ไสบาด ผู้ใดสิเบิ่งให้โตน้อยส่ำนี่ บ่มีคนให้ข้าวให้น้ำ เอาหมาก็สิมากัดซั่นแหล้ว โอ้ย สิไปหาทางใดน้อ ไปฝากวัดบ่หึ ไปฝากวัดไว้บ่วะ ไปวัดบ่เนาะ แม่สิไปธุระจักคราว ไปฝากหลวงพ่อก็ได้ซั่นนะ ไป ไป ไปฝากหลวงพ่อ ไป อีได้ไปเฮ็ดเวียก โอ้ย ไปอยู่ไสเนาะบัดเนี่ยล่ะ ไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บ่อยู่วัดว่าซั่น หลวงพ่อไปอันต่างจังหวัด ไปกิจนิมนต์ต่างจังหวัดเท่นใดเนาะบัดทีเนี่ย เอ้า ฤาษีมาทางใดเนาะบัดทีเนี่ย คือมาอยู่เถียงข่อย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วฤาษี มาแต่ทางไหนเนาะบัดทีเนี่ย โอ้ย พอดีละปานใดละ ได้มีผู้เลี้ยงให้แล้ว แม่สิให้อยู่กับฤาษีก่อนเด้อ มื้อนี้แม่ไปธุระ เดี๋ยวแม่มาฮับ
มันมาแต่ไสอีกมื้อนี้
ท่านฤาษี เจ้าเฮ็ดหยังค่ะ พอดีข่อยมีธุระ
มาแต่ไสอีก
พอดีมีธุระแบบสำคัญแฮง แล้วบัดทีนี้เนี่ย ประเด็นคือว่าบ่มีผู้เบิ่งให้ อยู่บ้านผู้เดียวมื้อนี้ ลูกหลานผัวก็บ่อยู่ ก็เลยว่าสิเอาแมวมาฝากเลี้ยงแหน่
โอ้ ฝากแมวเลี้ยง
จ้า
ฝากเลี้ยงแมวให้
แมวน้อยมันเพิ่งจะคลอดได้บ่โดน มันหากินเองบ่ได้ ย้านหมากัดนี่ เห็นบ่นี่ หมานี่มันแล่นนำข่อยมาตั้งแต่บ้านพุ้นเด้
มันสิบ่ได้กัด
มันเห็นแมวมันเลยแล่น
มันสิบ่กัดฤาษี สิบ่คือไล่คือกันแท้
เออว่ะ แม่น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  ก็พอดีด้วยจ้ะ นี่ พอดีแม่นแม่น ลายเดียวกับฤาษีเลย โอเค
สิฝากเลี้ยง สิไปโดนบ่ได้
เอามื้อแลงข่อยมาฮับ
เอามาซะนะ
นะฮะ
มันยากฤาษีเลี้ยงแมวอีกบ่นี่ โอ้ยเนาะ ตาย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  ข้าวก็บ่มีกิน มันยากฤาษีเลี้ยงแมว บ่มีข้าวมันกิน เฮ็ดจั่งใดล่ะมัน อยู่ตามลำพังนี่ล่ะแมวก็ได้ โอ้ย งึดแท้เนาะแม่ใหญ่นี่แหม อยู่ซื่อก็ให้มาเลี้ยงแมวให้อีกบัดนี้ เขาสิว่าฤาษีกินแมวอีก ยากอีกแล้วบัดนี้ โอ้ แม่ใหญ่นี่คือบ่มาฮับแมวจักเทื่อวะ มัน 2 อาทิตย์ผ่านไปได้นี่ แมวอยู่หม่องเก่าอยู่นี่ ฮะ จะบ่ได้ขั่วกินซะบ่ ใส่หน่อไม้ส้มซะบ่ แมวตัวนี้แหม บอกว่าไปธุระมื้อเดียวบ่เห็นมาจักเทื่อ โอ้ย สิบ่พ้นขั่วใส่หน่อไม้ส้มอยู่แมวตัวนี้แหม 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ยังบ่เห็นหน้าจักเทื่ออยู่ โอ้ยเนาะ
ท่านฤาษี ฤาษีคะ อีฉันมาแล้วค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้ว
มาแต่ไส
สวัสดีค่ะ
ไสบอกว่าสิมาเอา โอ้ ไปธุระ มาเอามื้อหนึ่ง
ข่อยไปธุระมื้อนั่นแล้ว ก็มีมื้อสอง ก็มีมื้อสาม มื้อสี่ มื้อห้า 3 อาทิตย์
3 อาทิตย์
ไป 4 อาทิตย์ ข่อยก็เลยว่าแมวข่อยสิอยู่จั่งใด ข่อยก็เลย
ปะไว้กับฤาษีไว้ 3 อาทิตย์
ไปฮอดเดือนหนึ่งพอดีได้กลับมาค่ะ บัดนี้สิมาเอาแล้ว
มันสิเหลือแล้วขั่วกินแล้วได้ล่ะ
เอา เจ้าคือบอกสั่นพ่อใหญ่ฤาษี
อ้าว
จั่งใดจั่งมาขั่วแมวข่อย
กินเนาะ หิวข้าวซะเนาะ ขั่วใส่หน่อไม้ส้มเนาะ แซ่บคือหยังนี่
เอ๊ะ ลาอย่าไปเล่นเกิบเล่า ท่านฤาษีน่ะ
กินฮอดคนพู้นแล้ว
โอ้ย เอามาฝากเลี้ยงจั่งใดไปขั่วกินบาด
ไสบอกว่าสิมาเอา
อ้าว ก็ข่อยติดธุระ
แม่ออกบ่ว่า
ฤาษีก็บ่มีโทรศัพท์ บัดทีนี้
ฤาษีก็บ่เล่นโทรศัพท์เนาะ ใช้บ่ได้เนาะ แม่ออกก็บ่มาจังหันจักเทื่อ
พอข่อยไปแม่นบ่ ข่อยไปปุ๊บ ว่าสิกลับบ้าน ข่อยก็บ่ได้กลับมาบ้านเลยเดือนหนึ่งนี่ หากก็ได้มาจ้า
เฮ็ดจั่งใดล่ะ บ่ได้กินข้าวท้องแล้ว
โอ้
เอาแม่ออกก็บ่มาจังหันจักเทื่อ ก็กินแมวแล้ว
พอนั่นแล้ว คันฤาษีกินแมว บ่นับถือแล้วซั่น
อยู่นี่นี่ มันนอนเว้นอยู่นี่นี่
ไส
โอ้ย
โอ้ย
3 เดือน 4 เดือนว่าเอาจักเทื่อ
โอ้ย
สิขั่วใส่หน่อไม้ส้มกินได้แล้ว
โอ้ย ล่ะเอ้ย โอ้ย แม่มาแล้ว มา เกด เอาแมวเหมียวไปกินข้าว เอา
เทื่อหน้าน่ะฝากไว้ก็บอกได้แม่ จะไปโดนปานใดก็ได้
เอา ข่อยก็ว่าสิไปมื้อเดียว จั่งใดละซัดจนฮอดเดือนหนึ่ง
โอ้ย
ว่าแต่ว่า อาจารย์
เป็นหยังอีก
ว่าแต่ว่า เอา ว่าแล้วก็จะนั่งกัน
เหยียบขี้หมาได้ละนั่งอยู่หั่นน่ะ
เอาติ โอ๊ย ได้ตัวเด็ดบ่มัน ใกล้มื้อแล้วเด้
โอ้ มีแต่แม่ออกมาถามจังซี่แหละ แต่ละมื้อแต่ละเว็น
ตัวเด็ดค่ะแม่
เด็ดส่ำใดอีก
เอาแบบเด็ดแบบเป๊ะเลย ได้แบบว่า
เด็ดได้ไหนอีกล่ะ
เอาแบบสามตัว สามตัวคัก
ๆ อยากได้สักสามตัว
จ้า สามตัวเอาคักๆ
บ่มีแล้วสามตัว อาจารย์ก็บ่เคยให้เลขไผจักเทื่อ วันที่ 16 นี่ละ วันที่ 16 นี่ละ วันที่ 16 นี่ละ
วันที่ 16
เออ 16 นี่ละ 16 นี่ละ
ก็วันที่ 16 นั่นล่ะ ก็รู้อยู่ว่าวันที่ 16
วันที่ 16
ก็สิมาขอเอาวันที่ 16 นี่ล่ะ
ว้าย
สรุปเอาจังไดเดี๋ยวนี้
มันบ่เคยมีแม่ออกเถียงฤาษีจักเทื่อเด้บัดนี้
เอาเว้ามาเลยไป
วันที่ 16 นี่ล่ะ 16 นี่ล่ะ
เว้ามาไว
ๆ วันที่ 16 นี่ล่ะ ห้วย จะไปถามหยังกระดอกกระเดี้ยเท่ล่ะ ไปเมือ เอาแมวเมือไว้
เลข 16
ไปแมวเมือไว้ มาถามนี่นำไร
ฤาษีเลขหยังเนาะ
ถามแล้วรีบไล่ขัวกินได้แมวนี่นะ
ท่านฤาษี ท่านฤาษีต้องเป็นบ่ 8 9
วันที่ 16 นี่ล่ะ วันที่ 16 นี่ล่ะ ไป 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 เมือ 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 เมือ
816 ติ
วันที่ 16 น่ะ ไป ไป เมือไป
โอ้ย ขอบคุณค่ะ เด็ดแล้วบัดนี้ 816 916 ซั่นนะ ไป 16 ฤาษีกับ 8 บ่ 8 กับ 9 วันที่ 16
เออ ไป
ฤาษีบ่ 8 กับ 9 ทางสั่นไปจับใส่กัน 816 916
ไป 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 วันที่ 16 นี่ล่ะ
189 โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ศีลกูแตกพอดีห่ามึงเอ้ย โพดเว้ย บ่ได้เรื่องเลย แม่ออกบ้านนี่แม่ ขอแต่เลขฤาษี ฮู้ เซา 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 เซา